เดี๋ยวคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยได้เป็นเมื่อไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกสองสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ปี ก็คือเป็นมาแล้วสองปีเป็นร่วมกันระหว่างคุณลุงแบนกับตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ คือคืออย่างนี้ครับกรณีการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่เป็นของเรานะครับ
ค่ะเข้าใจ
มันมีหน้าที่จะต้องแบ่งให้กับทายาท
ใช่ค่ะ เข้าใจ
ซึ่งในกรณีแบบนี้ครับพี่หนุ่มก็คือว่ากรณีที่ผู้จัดการมรดกตกลงกันไม่ได้ ตามหลักแล้วเนี่ยก็ต้องมีการทำเรื่องขึ้นสู่ศาลเพื่อให้ศาลเรียกมาสอบถามเรียกมีการมาประชุมทายาทกัน กรณีนี้เกิดข้อพิพาทกันบ่อยครับ เบื้องต้นถ้าเกิดจะยุติข้อพิพาทเนี่ยในฐานะที่หนึ่งเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยทำเรื่องถึงศาลที่จังหวัดพิจิตรเพื่อให้ศาลเนี่ยดำเนินการเรียกประชุมทายาทและมีการตกลงกัน นี่คือทางออกส่วนแพ่งก่อน นะครับ ส่วนจะได้ที่แปลงไหนเนี่ยผมว่าแล้วแต่การพูดคุยกัน